เลยไปอีกนิดหนึ่งในสลาฮะ
ไปที่ไหนคะ
เลยจากอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงไปอีกนิดหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะฮะเป็นสถานที่เขาต้องซื้อหญ้าไปให้เหมือนอย่างที่สวนผึ้ง
อือฮึ
ไปเลี้ยงแพะ
อืม อืมเลี้ยงแกะ
ใช่ไหมครับเเลี้ยงแกะขอไปเลี้ยงแกะนะครับแล้วร้านกาแฟตรงนี้ที่มีเลี้ยงหญ้าเนี่ยฮะ
อ่า เลี้ยงแกะตัวเนี้ยเหรอ
จะ เลี้ยงแกะคล้ายๆกับร้านกาแฟร้านหนึ่งที่เมืองปาย เห็นไหมครับที่มีชื่อเสียงเวลาใครไปต้องไปถ่ายรูปตรงเนี้ย
อ๋อ อ่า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 
เวลาใครไปต้องมาอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า
นี่แหละที่นี่ปัจจุบันเขามีแล้ว
สร้างจุดเด่นให้
สร้างเสร็จแล้ว
กับเขาเอง
ใช่ฮะ
อืม
แล้วคนผ่านปุ๊บคนจะแวะพอแวะปุ๊บเนี่ยก็เดินเข้าไปดูแกะอะไรต้องมีอะไรแล้วก็มีที่พักอยู่ในหุบเขา
อ่าใช่ อ้าว อ่า
โอ้โหนิสลาฮะ
พี่หนุ่มกำลังบอกว่าพอมันมีจุดที่มันถึงก่อนเขาก็แวะแล้วมันก็หมดเวลา
อืม ถูกต้อง ถูกต้องมันก็หมดเวลานี่สามจุดแล้วเห็นไหมฮะ
อ๋อ อ่าใช่
สามจุดแล้วที่กำลังบอกเนี่ยว่าสมมุตินะครับนี่ไม่ได้แนะนำหรือว่าอะไรสมมุติน้องนิสลาจะไปที่ บ้านไทยสามัคคีที่ว่า
ค่ะ
ถ้าน้องนิสลาไปพักนั่นปุ๊บก็กินผักปลอดสารพิษอะไรมืดเข้าที่พัก
อืม
ไม่มีอะไรแล้วฮะไม่เห็นอะไร แต่น้องนิสลาอยู่ตรงนี้สามจุดที่น้องน้องนิสลาแวะอะไรเนี่ย
อืม
น้องนิสลาก็มีความสุขแล้ว
ใช
พอมีความสุขปุ๊บเนี่ยถามว่าจากตรงนี้ไปอีกประมาณสักห้าสิบกิโลเมตรเนี่ย
่ ค่ะ
น้องนิสลาก็ต้องหาที่พักบริเวณนี้ละ
อ่าถูกถูก
เนื่องจากว่า บริเวณเขาแผงม้าทั้งหมดปัจจุบันนะฮะบนขุนเขาสูง
อืม
มีรีสอร์ทที่หรูๆ บนในที่ ไม่ใหญ่มากนักมีรีสอร์ทขนาดเล็กๆสามารถกางเต็นท์ได้นั่งรับประทานอาหารในช่วงพลบค่ำ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงไปนุสลาฮะ
อืม
พอมองลงมาฮะมันเหมือนเมืองหนึ่งที่อยู่ในวิมาน
อืม
เห็นแสงไฟอะไรที่ระยับเต็มไปหมดเลยในช่วงในในในหลายขุนเขา
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปที่วังน้ำเขียวที่บ้านไทยสามัคคีเนี่ยคุณจะไม่เห็นแบบนี้
อืม
นี่คือข้อแตกต่างที่พี่หนุ่มได้มีโอกาสไปสัมผัสไปพูดไปคุยกับนักเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยรุ่นทั้งหลายนะครับ
อืม
เขาถึงมาอยู่กันตรงนี้
ค่ะ
เนื่องจากว่าพอลานนั่งรับประทานอาหารในที่พักหรือในในรีสอร์ทของเขาเนี่ยมองลงมาเนี่ยโอ้โหนิสลา มันสวยฮะ
อืม
มันเหมือนว่าเอ๊ะกลางวันกับกลางคืนนี่มันแตกต่างกันมากเลย
ค่ะค่ะ
กับการที่เราจะเข้าอยู่ในห้องนอนกับการที่เราออกมานั่งคุยกัน
อ่าอ่า
แล้วเห็นแสงสีฮะ
ค่ะ
บรรยากาศอย่างนี้ฮะมันหายากฮะ
อื ม
แล้วพี่หนุ่มเชื่อว่าต่อไปนะครับเขาแผงม้าเนี่ยผู้คนจะหลั่งไหลไปกางเต็นท์เอ่ยไปพักแรมที่นี่ไปหาอาหารกินกันที่นี่เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ พี่หนุ่ม พี่พี่หนุ่มกำลังจะบอกว่าการเดินทางไปภาคเหนือต้องใช้ระยะเวลาจากกรุงเทพมหานครเอาเอาเอาจุดกรุงเทพมหานครเป็นที่ตั้งนะคะคุณผู้ฟัง
อืม ครับ เออ ถูกต้อง
ก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งวัน
หนึ่งวันเต็ม
อ่าถึงจะจะเดินทางแล้วแบบรุ่งขึ้นถึงจะได้เที่ยว
อ่า อืม
แต่ถ้าเกิดเดินทางไปที่เขาแผงม้าหรือว่าแค่นครราชสีมาเนี่ยแหละ
เขาแผงม้า อืม ครับ
ไปเช้าเย็นกลับก็สามารถที่จะไปได้เหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องฮะ
มันก็เลยเป็นโอกาสทางเลือกของคนกรุงคนเมืองคนที่ไม่มีเวลาไปเดินทาง
เออ ถูกต้องอันนี้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าที่อื่นไม่มี
นะคะ อืม
เวลาในยามค่ำคืนเนี่ยที่อื่นเนี่ยเราจะไม่เห็น
ใช่
เนื่องจากที่อื่นเนี่ยจะมีตึกรามบ้านช่องเนี่ยบังหมดเลย
อืม
แต่ว่าที่เขาแผงม้าเนี่ยเวลาคุณพักในที่สูงสักนิดหนึ่งเนี่ยคุณจะมองลงมาจากขุนเขาเนี่ยมันจะเป็นแอ่ง
ยังมีอยู่
แอ่งลงไปนะแล้วก็ขึ้น
อืม
slope ขึ้นไปเป็นแอ่งลงมาปุ๊บ
ค่ะ
slope ขึ้นไปเนี่ยแล้วทุกที่จะมีรีสอร์ท
อ่า
พอรีสอร์ทในยามค่ำคืนเป็นไงฮะเขาเปิดไฟไหมฮะ
เปิดไฟ ก็จะสวย
เขาเปิดไฟเนี่ย มันจะดูสวยงามมันมีชีวิตในยามค่ำคืน
อือฮึหลายคนมองว่าโอ๊ยเส้นทางเปลี่ยวอะใส่เอ่อเขาแผงม้าก่อนหน้านี้คือหมายว่าสมัยก่อนเนี่ย
เออ ครับถูกต้องฮะสมัยก่อนนี้เปลี่ยว
ทุกคนก็ไม่อยากจะเดินทางไปแต่ณตอนเนี้ยทุกคนมุ่งที่จะเดินทางไปพักผ่อนเพราะว่ามีมีอะไรที่มันมันมันเจริญหูเจริญตามากขึ้นไม่ใช่ว่าโอ้ยไปเจอแต่ดอกไม้ไม่มีอะไรเป็นชีวิตชีวาก็เหมือนกำลังจะบอกเหมือนทุ่งดอกทานตะวันที่ว่า
อันแน่นอน ครับ ถูกต้องฮะ เอ อใช่ฮะ ไม่ใช่แล้วอืม ครับ อ่า
อ่ะเราก็ไปดูในตอนกลางวัน
ถูกต้องฮะ
แต่เนี้ยเราสามารถจะเดินทางไปทั้งกลางวันได้
อ่า
แล้วก็ยังอาศัยอยู่นอนนอนสักค้างคืนสักคืนนึง
ถูกต้อง อืม
เราก็เห็นบรรยากาศในยามค่ำคืนกับป่าไม้ได้ด้วย
ถูกต้องฮะและนุ่งชลาฮะถ้าช่วงอากาศหนาวเย็น
นะคะ อือฮึ
พอตอนเช้านิสลาตื่นมาสักประมาณทั้งหกโมงครึ่ง
ค่ะ
ถ้านุสลาเป็นคนชอบถ่ายภาพล้างหน้าล้างตามา
อือฮึ โอ้แสงสวย
โอ้โหนี่ใส่เสื้อกันหนาวออกมานะ
ใช่
ใส่หมวกไหมพรมนะ
อ่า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 
แล้วให้คนถ่ายรูปเราเนี่ย
โอ้โห
ข้างหลังข้างหลังเป็นหมอกขึ้นนะ
โอ้สุดยอด
แล้วยิ่งเอ่อพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณสักแบบแปดโมงประมาณนี้นะ
อ่าอ่า
ก็โอ้โหจะเห็นจะเห็นท้องฟ้าเป็นขอบเนี่ยนะ
อ่าอ่า
ถ่ายภาพเนี่ยโอ้โห
สวยมาก
มันสวยอ่ะ
ใช่ใครที่เป็นนักเดินทางแล้วก็นักถ่ายรูป
อื ม ครับ อืม
สถานที่แห่งนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ใช่ครับ
ลองเดินทางไปดูค่ะ
ลองดูฮะ
นะคะ
อันนี้น่าสนใจทีเดียวเห็นไหมครับว่าเรื่องราวต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย
อ่ะ
คุณในตอนเช้าเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลับเส้นเก่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
คุณก็เดินทางมุ่งตรงไปเลยฮะไปออกที่อำเภอวังน้ำเขียว
อ่ะ
ทีนี้ซ้ายกับขวา
จะเลือกไปทางไหน
ให้คุณเลือกไป
แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
อ่าสักครู่หนึ่ง ครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะพี่หนุ่ม
เอาละครับถ้าคุณเลือกซ้ายคุณก็ไปออกที่โคราชปักธงชัยแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวมาเชื่อมที่ลำตะคอง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ถ้าคุณเลือกขวาก็ไปมาออกปราจีนบุรีนะครับแล้วก็มาออกนครนายกนะครับหรือจะไปออกฉะเชิงเทราก็ได้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็บอกให้คุณเลือกแต่ว่ายังไม่ลงรายละเอียดมากนักเนื่องจากว่าน้องนิสลาฮะมีข่าวหลายข่าวมากทีเดียว
ว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน
อ่าทำไมคะ
เอ้าตรุษจีนเนี่ย หลายที่หลายจังหวัดในประเทศไทยจะมีงานเทศกาลตรุษจีนกันเยอะ
อ่าใช
แต่ว่าอันนี้น่าสนใจมากเลยพี่หนุ่มเอามาฝากนะครับ
่ ที่ไหนคะ
ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ตรุษจีนสี่แผ่นดินสี่วัฒนธรรม
อือฮึ
ที่ เมืองมุกดาหารน่ะ
โอ้ซึ่งปกติ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกติเราจะไม่เคยได้ยินเนาะ
ใช่
อ่า
ตรุษจีนเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมเข้ามาแสดงซึ่งเป็นสายสัมพันธ์เชื่อมกันเนี่ยนะครับน้องนิสลามาจากไหนฮะสวรรณเขต
อ่า
คือประเทศลาว
ค่ะ
มาจากเวียดนามฮะมาจากจีนฮะบวกกับไทยก็เป็นสี่วัฒนธรรม
อืม
สี่แผ่นดิน
ค่ะ
ไปชมการแสดงได้ฮะที่เมือง มุกดาหาร
อ่า
เขาเริ่ม ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณตลาดอินโดจีนริมแม่น้ำโขงมุกดาหารอันนี้น่าไปชมการแสดงของเขาเอ่อไทยลาวจีนเวียดนามเนี่ยเป็นการแสดงผสมผสานกันเนี่ยพี่หนุ่มว่าหาชมได้ยากนะครับศิลปะต่างๆตรงนี้นะครับจำไว้เลยนะครับว่าในปีมังกรทองในปีนี้
อืม อ่าใช่ ค่ะ อืมค่ะ อืม
ไปเที่ยวมุกดาหาร
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ริมแม่น้ำโขงบริเวณตลาดอินโดจีนเทศบาลมุกดาหารอันนี้หนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
อีกหนึ่งงานอันนี้ก็น่าไปนุสลาฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ
สิบหก มกราคมก็คือวันจันทร์นี่แหละไปถึงหนึ่งกุมภาพันธ์
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์
อืม
จังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้ก็มีการแสดงแสงสีเสียงมีเวทีลูกทุ่งมีการประกวดลูกทุ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีการชกมวยแล้วก็มีการออกร้านค้าของผู้ประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งเหมือนกันฮะ
อีกนานหนึ่งอีกงานที่ไหนคะ
ที่ สุพรรณบุรีเหมือนกัน
อ่า
งานตรุษจีนฮะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า
อ๋อ
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือลูกหลานพันมังกร
อ่า
ที่สุพรรณบุรี
ค่ะ
งานนี้ต้องไปดูฮะเนื่องจากว่าเขานำกายกรรมของจีนมาแสดง
อืม
แล้วก็มีรถไต่ถัง
อ๋อ
ระหว่างรถไต่ถังที่เราเคยดูของคนไทยแล้วลองไปดูของคนจีนบ้างที่ว่าเขาไต่ถังเนี่ยจะเหมือนคนไทยไหม
อ่า อ่า อ่าได้
เห็นก็คุยนะคุยคุยหนาว่าสุดยอดกายกรรม
อ่า
ของรถไต่ถังจีนเนี่ยต้องไปกันนะครับที่บริเวณลูกหลานพันมังกรที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะนะคะ
อ้าวเรายังมีคำถามอะไรอีกไหมในสัปดาห์นี้
อ่า วันนี้คำถามของเราเนี่ยนะคะพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มเดินทางไป
อืม ครับ ค่ะ
วังน้ำเขียวบอกเส้นทางว่าต้องแวะที่อำเภออำเภอหนึ่ง
ค่ะ อืม
ของจังหวัดสระบุรีก็คืออำเภอเสาไห้ไปเที่ยวตลาดร้อยปีต้องทานเกี๊ยว
ครับ อืม
เอ่อเพราะว่าที่นั่นเขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ในสมัยร้อยปีที่ผ่านมาก็คือสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา
เออ
ถามคุณผู้ฟังว่าเมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะ
ว่า อืม อะไรมันอร่อยจังเลย
จะ อ่าอืมใช่ไหมหลายคนต้องไปสั่งที่นี่
เออ
เอาอย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวอย่างเดียว
อย่างเดียวอะไรนะ
จะบวกอะไรน้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไรด้วยไม่รู้นะเออไม่รู้นะครับเออ
อ่า อะไรเอ่ยที่
ครับ
เขาไปถึงที่ตลาดร้อยปี
อืม ครับ
สั่งมาเนี่ยปุ๊บเลยขอไอเนี่ยทอดหน่อยเออนะ
อืม เออ <laughs> อ่ะ
อะไรเอ่ยนั่นสิคะไปแวะที่ตลาดร้อยปีแล้วทุกคนต้องสั่งเจ้าเนี่ยมาทานด้วย
ครับ อืม ครับ
ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สองค่ะและศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้านะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สองและศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า
ครับ
คุณผู้ฟังยังมีโอกาสตอบคำถามแล้วก็ที่จะมาชิงของรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับวิทยุรัฐสภา
ขา จ้า ถูกต้อง
ในการมอบของรางวัลต้อนรับปีใหม่ปีมังกรทองแบบนี้
อืม
มีหลายอย่างน้องสุขใจจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรจะไปถึงมือคุณผู้ฟังอย่างไร
จ้า นั่นน่ะสิ ใช่ครับ
วันนี้รับสิบห้าสายค่ะ
อืม
กับคำถามที่ว่าการเดินทางไปวังน้ำเขียวคุณสุทนพาไปแวะที่ตลาดร้อยปีของจังหวัดสระบุรีอำเภอเสาไห้
ครับ จ้า จ้า
เวลาไปที่เนี้ยเขาจะไปทานก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนึงแล้วเขาก็จะสั่งไอ้เจ้าทอดตัวเนี้ย
เออ เออ ไอ้เจ้าเนี้ยไอ้เจ้าเนี้ย
บวกน้ำจิ้มด้วย
เออนั่นละ
อะไรเอ่ยนะคะศูนย์
เออ ครับ
สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สองและศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าค่ะ
ก็นะมิสลาฮะขอบคุณท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการของเราจริงๆเลยโทรศัพท์กันมาทุกสัปดาห์เลย
ใช่ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะมิสลานะครับ
อ่านะคะ อ่าขอบคุณทุกท่านเลยทีเดียววันนี้เดี๋ยวเราไปรับสายโทรศัพท์หลังไมค์สิบห้าสายอย่าลืมนะคะศูนย์
ครับ
สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง
ครับ
และศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันตรุษจีนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้า ค่ะ สวัสดีครับ